สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะลาว วี ไอ พี ก็คือลาวรอบดึกนะครับ สามทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้ก็เข้านะเข้าอยู่นะผ่านนะขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็มาดูกันอีกนะครับหนึ่งกับสองนะครับหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สองแปดสองเก้าสองศูนย์ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วสองตัวเลย อ่ะจดไปนะครับ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ชุดวินนะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ชุดวิน เล่นกับแมวแมวเลียปาก <laughs> เล่นกับหมาหมาเลียปาก เล่นกับแมวแมวก็เลียปาก <laughs> บ้านนี้รักทั้งหมาทั้งแมวนะรุ่นก่อนเลี้ยงหมาหมาตายหมดแล้วเพราะว่ามันผ่านไปสิบปียี่สิบปีแล้วคราวนี้แมวดันมาอีกคราวนี้ ก็เลยต้องเลี้ยง ทั้งเลี้ยงทั้งกลัวนะ กลัวเราจะอายุยืนกว่ามัน ไม่ใช่กลัวเราอายุจะสั้นกว่ามันเลยถ้าเกิดเราตายก่อนแล้วมันจะอยู่กับใครล่ะคราวนี้ กลายเป็นแมวจรจัดเลย เราต้องตายก่อนมัน ตายวันไหนดีล่ะ ถ้าเรารู้ว่ามันจะตายวันไหนเนาะ ก็คงจะดีนะเราจะได้ตายก่อนมันนะอืม อันนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวไปพิจารณาก่อนนะ <laughs> ว่าใครจะไปก่อนใครระหว่างแมวกับเจ้าของแมว <laughs> โอเคนะครับเท่านี้ก่อนนะ ครับครับครับสวัสดีครับ